ทั้งผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะนำสมาชิกแม่บ้านหน่วยเยี่ยมบำรุงขวัญคู่สมรสที่พิการทุพพลภาพภายใต้โครงการปันน้ำใจครูคู่สมรสนะคะที่พิการทุพพลภาพค่ะ พันเอกอินทราวุฒิทองคำผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยนางกนกรัฐทองคำประธานแม่บ้านทหารบกสาขาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สมาชิกแม่บ้านหน่วยค่ะได้เยี่ยมบำรุงขวัญคู่สมรสที่พิการทุพพลภาพนะคะนางเพชรสมรทิพมาศคู่สมรสของอาสาสมัครทหารพรานสถิตทิพมาศภายใต้โครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่พิการทุพพลภาพของสมาคมแม่บ้านทหารบกค่ะเพื่อที่สีสอบถามความเป็นอยู่หาหลาดูแลสุขภาพร่างกาย ร่างกายจิตใจกันเป็นจังใดนะคะ
ครับ
แล้วปัจจุบันก็มีการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นสามารถย่างได้ด้วยตัวเจ้าของแล้วนะคะ ในการลงพื้นที่ที่นี่เพิ่นก็ได้มอบเงินซอยเหลือพร้อมได้ค่ะแล้วก็มีสิ่งเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะสิ่งของอุปโภคบริโภคเนี่ยเป็นขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวพร้อมแล้วก็ลงพื้นที่เยี่ยมการดำเนินการของโครงการมสามสิบห้านะคะโครงการเลี้ยงโคพันธุ์พื้นเมืองเพื่อจำหน่ายค่ะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่นพาไปเบิ่งการเลี้ยงงัวพร้อมนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำในการดำเนินการต่อยอดเฮ็ดจังใดเพื่อที่สิให้ความมั่นคงสร้างรายได้ให้ครอบครัวเจ้าของจุนเจือครอบครัวเจ้าของนะคะอยู่ที่ตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะ
ครับ นอกจากนี้ครับ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นครับ แล้วก็เงินขวัญถุง พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลและก็ครอบครัวเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งถือเป็นกำลังส่วนหนึ่งที่มีหน้าที่ดูแลครอบครัวของกำลังพล จึงได้มาเยี่ยมผู้สูงอายุที่เป็นครอบครัวของกำลังพลอาสาสมัครทหารพรานครับ รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนให้ครอบครัวของกำลังพลมีความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็ซอยลดภาระค่าใช้จ่ายบางส่วนให้กับกำลังพลอีกนำครับ
ค่ะนอกจากพี่ทหารจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะหลังบ้านคุณแม่บ้านก็มาเป็นกำลังใจให้กันพร้อมโอ้ยเป็นตาหัก
อืม ดูแลกันไป
แมนค่ะ
นะครับผม